กุนโดกันจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของชาบี สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงมิดฟิลด์จอมเก่าที่มีข่าวกับเรามาอย่างเนิ่นนานอย่างอิลคาย กุนโดกันครับว่าทำไมชาบีถึงให้ความสนใจในผู้ชายคนนี้ครับและนี่อาจจะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการกอบกู้บาร์เซโลนาของชาบีก็ได้ครับนั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ทีมบาร์ซ่าขาดในแดนกลางคืออะไรครับการจบสกอร์ครับเราได้เห็นวิธีการใช้งานกองกลางของชาบีเอนันเดสในการเอาแดนกลางเนี่ยขึ้นไปในกรอบเขตโทษและก็พื้นที่สุดท้ายครับแต่ผู้เล่นแดนกลางของบาร์เซโลนาถ้าไม่มีเปดี้เนี่ยยังไม่ดีพอในพื้นที่สุดท้ายเลยครับแต่นี่ก็คือสิ่งที่กุนโดกันทำจนถนัดทำจนเชี่ยวชาญเราได้เห็นมานักต่อนักแล้วครับกับแมนซิตี้ที่เขาจะเล่นในพื้นที่สุดท้ายได้ดีครับในการเติมเกมรุกและก็การเล่นเกมรับครับแต่ สิ่งหนึ่งที่เราก็ยังต้องคำนึงคิดนะครับว่าชาบีจะไม่พังนักเตะคนนี้ใช่หรือไม่เหมือนกับที่เขาทำกับเกซี่ครับเรายังคงจำกันได้ใช่ไหมว่าก่อนที่เกซี่จะมาอยู่กับเราเนี่ยเขาเนี่ยมีฤดูกาลที่สุดยอดกับ AC มิลานเนาะเป็นมิดฟิลด์ที่ยิงกระจายเติมเกมลุกนู่นนั่นนี่แต่ชาบีตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้ใช้ความสามารถของเกซี่มากเท่าที่ควรครับนั่นจึงกลายเป็นว่าเรามีอาวุธหนักแต่เราไม่ได้ใช้ถูกไหมครับหลังๆมาเนี่ยมันดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งครับคือเรื่องความเก่าประสบการณ์ครับและนี่ก็คือสิ่งที่บาซ่าขาดเช่นเดียวกันครับคืออย่างกาบีครับต้องยกตัวอย่างกาบีเพราะว่าเขาเป็นเด็กฝีเท้าดีนะแต่ก็ยังขาดประสบการณ์ในสนามที่มักจะโดนยั่วยุจากคู่แข่งได้ง่ายและก็เข้าบอลโฉงฉางอย่างไม่จำเป็นครับการที่มีรุ่นพี่เก่าๆมาสอนงานน้องเนี่ยหรือเป็นผู้นำในแดนกลางให้น้องๆแทนเซจิโอ บุสเกตที่ต้องพักได้แล้วนะครับต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าถ้ากุนโดกันมาเนี่ยผมว่าบุสเกตก็ต้องวางมือแหละครับต่อให้อยู่กับทีมก็เป็น backup แล้วกันเนาะอีกอย่างคือกุนโดกันเนี่ยเป็นนักเตะที่มี work rate สูงก็คือมีความขยันนั่นแหละครับคือตอบโจทย์ในการใช้งานของชาบีอยู่แล้วแหละตอนนี้ก็มีข่าวมาครับก็ 90% แล้วกันที่กุนโดกันจะย้ายมาอยู่กับเราเนาะสรุปก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นนี้สำคัญมากเพราะว่าข้อ 1 มาซ่อมแซมจุดด้อยของเราครับก็คือการทำประตูจากแดนกลางอะเนาะแล้วก็ข้อ2ครับคือความเก๋าประสบการณ์ในแดนกลางที่เซจิโอ บุสเกตมีแต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ในช่วงร่วงโรยแล้วครับก็กุนโดกันจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะผมคิดว่าและเขาจะมามอบประสบการณ์ให้กับแข้งดาวรุ่งของเราอย่างแน่นอนครับที่สำคัญคือเขา รับค่าเหนื่อยเพียงแสนต้นๆนะตามข่าวนะครับต่อสัปดาห์สโมสรเราก็จะเซฟเงินได้อย่างมากเลยนะก็คือเกมลุกเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแหละครับและการคุมจังหวะของเกมกุนโดกันก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำหน้าที่ในตำแหน่งนั้นได้ดีเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเหมาะสมไหมกุนโดกันในวัย 32 ปีจะแก่เกินไปหรือเปล่าหรือยังเล่นได้ครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.